สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภัทรพรสาบัวนะคะ ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ เป็น iStudent รุ่นที่ 47 แล้วก็ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิตค่ะ พี่ฝึกงานอยู่ที่บริษัท Origin Property จำกัดมหาชนค่ะ เป็นตำแหน่ง HR หรือว่าเป็นตำแหน่ง Human Resource ค่ะ ทักษะที่ได้จากการฝึกงานนะคะ HRM ได้ทักษะการจัดการเอกสารการจัดหมวดหมู่ค่ะ Recruit ได้ทักษะการสื่อสารการปรับตัวเข้าสังคม และก็ HRD ได้ทักษะการตัดต่อค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือในการตัดคลิป TikTok ค่ะ คลิปสุดท้ายพี่ตัดคลิปลง TikTok ใช่ไหม และคลิปนั้นมีคนดู 40,000 เป็นคลิปที่พี่ภูมิใจมาก เพราะว่ามีคนดูเยอะมากค่ะ ในหัวข้อของ Capstone Project นะคะ พี่ทำเกี่ยวกับการเสริมสร้างศักยภาพองค์กร วิเคราะห์ความต้องการบุคลากรเพื่อออกแบบแนวทางที่ตอบสนองต่อความต้องการค่ะ โดยวัตถุประสงค์พี่มี 4 ข้อค่ะ ก็คือข้อแรก เพื่อสำรวจและวิเคราะห์ความต้องการในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนค่ะ 2. เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความต้องการในการพัฒนาศักยภาพและบุคลากรขององค์กรค่ะ 3. เพื่อประเมินช่องว่างหรือ Gap Analysis ระหว่างความต้องการในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและโปรแกรมการพัฒนาที่มีอยู่ในปัจจุบันค่ะ และ 4 ข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อเสนอแนะแนวทางในการออกแบบและปรับปรุงโปรแกรมการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ที่สอดคล้องกับความต้องการและเป้าหมายขององค์กรค่ะ iSchool KKU ให้อะไรบ้าง ตลอดระยะเวลาการฝึกงานและการทำงานกับพี่เขาตลอด 5 เดือนค่ะ พี่ได้ใช้แทบทุกโมดูลเลยไม่ว่าจะเป็น IKA IKO Data GCDS IM พี่ก็ได้เอามาใช้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Data ค่ะ พี่ได้เรียนเกี่ยวกับการทำ Line OA ใช่ไหม พี่ก็ได้เอา Line OA มาออกแบบ โครงการโครงการหนึ่งให้กับพี่เขาค่ะ คือร่างคร่าวๆไว้ก่อน แล้วก็จะมี Figma ที่อาจารย์สอนเหมือนกัน ก็ได้เอามาใช้ในการออกแบบโครงสร้างขององค์กรหรือว่า OC ค่ะ สิ่งที่อยากแนะนำน้องๆสำหรับใครที่อยากมาฝึกนะคะ ก็คืออยากให้เรามีการเตรียมตัวด้านภาษาการตัดต่อและการคิดคอนเทนต์มาเพิ่มค่ะ